สวัสดีทุกคน วันนี้นะ พี่ว่าจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการสุ่มผลให้ผู้เล่นใหม่ แต่บังเอิญเงินของพี่ไม่พอด้วยความหวังดีไง ก็เลยอยากจะพาเด็กที่เวลน้อยๆไปเวลซะหน่อย แล้วเราก็เจอเด็กคนหนึ่งที่กำลังฟาร์มเวลอยู่เกาะลิง พี่ก็เลยไปช่วยเขา สุดท้ายเราก็พาเขาไปเวล แต่เขาไม่คิดอย่างนั้นกับเราสิ เขาพยายาม เขาพยายามจะจีบเราทุกวิถีทางอะถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ชมคลิปกันเลยอ้อก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้พี่ด้วยนะ โอเคไปเลย วันนี้เราใจดีจะสุ่มผลให้เด็ก โอมจงได้ผลดี เพียง เอ้า คุณมีเงินไม่พอ โอ้ ตังไม่พอ ทำยังไงดีล่ะวันนี้จะทำคลิปอะไรดีอ๋อ คิดออกแล้ว เราจะช่วยเด็กเวลดีไหมเนี่ย ดูเขาจะเวลแบบยากลำบากมากเลย โอ้ น่าสงสารมาก ชื่ออะไรนะ Are you okay เพราะฉะนั้นเราจะต่อยม่อนให้เขา อ้าว โทษทีน้อง โทษที จะช่วย พี่ไม่ได้ตั้งใจ โทษที อู้เขา เขายืนอึ้งไปเลยอะทุกคน นี่ไง พี่ช่วย ขอโทษ มานี่นะนี่ ตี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 กับพี่มา ต้องบอกเขาก่อน เรามาด้วยความหวังดี พี่มาช่วย นี่ไง พี่มาช่วย ผมเวลน้อย รู้แล้วพี่มาช่วยไง รับตีพี่ โอ้โหโอ้ขอโทษขอโทษ โอ้โห ต่อยทีเลือดเกือบหมดเลยอะอ่า เราต้องใช้ดาบมา เดี๋ยวพี่ช่วย พี่ช่วย พี่จะช่วยไง เออ ลิงมาตามมา ทำไมดาบมันแรงจังเลยวะ พลังดาบไม่ได้เพิ่มไม่ได้อะไรเลย เออกีตาร์งุกกีตาร์งุก ตามพี่มาน้อง ไปเกาะสุดท้าย เขาจะพาเราไปโลกสุดท้ายใช่ไหม เขามาอะไรเกาะลิงอะมาเลย เอางี้ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> พี่พาไปเปง ไปเอง เออ พี่พาไปเองปะปะขี่นกพี่ไป เอ้า ไปเลยโอเค เกาะแน่นๆนะน้อง อย่าล้วงใต้กระโปรงพี่นะ จะพาผมไปไหน ไปเวลไง พี่จะพาเราไปเวล วันนี้พี่ใจดีพี่มาทำคลิป เออ ผมจะฟาร์มดาบ ฟาร์มดาบ มันมีดาบอะไรอ่ะ อ่า ดาบอะไรบ้างอ่ะ เกาะ นี่ไง ขาดดาบอะไรอ่ะ ขาดดาบอะไรล่ะ ไปเกาะสุดท้าย เกาะสุดท้ายมันมีดาบเลยเหรอ แสดงว่าไอ้น้องคนนี้เล่นไม่เป็น ที่แรกว่าจะพาไปไปเอาดาบตัวก็อดเอเนลอ่ะ เอ๊ะ กดบ่อยดิฮาคิเนี่ย ปล่อยลงน้ำดีปะเนี่ยให้ตายเลยเนี่ยพี่ชื่ออะไรพี่ชื่อ Khawhung รู้สึกแถวนี้โปรจะเยอะมากเลยนะพี่อายุเท่าไหร่น้องอยู่ปอไหนพิมพ์ก็ไม่ถูก อ้าวเดี๋ยวคุยกับน้องก่อนดีกว่า ผมอยู่มหนึ่งมหนึ่งสิบสามหรอ สิบสองปีอ๋อเข้าก่อนเกณฑ์สินะ ฆ่าฆ่าฆ่าเลย เขาไม่ใส่ฮาคีจะฆ่าได้ไง เปิดฮาคีสิ เปิดฮาคี เปิดฮาคีสิจะตายเอานั่นน่ะ เออตัวดำฮ่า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  น้องเขาเหมือนจะใช้ดาบตีไม่เข้านะ ลองเอาหมัดตีสิ เดี๋ยวผมก็โหดจ้า ก็บอกว่าเอาหมัดตี ดาบเขาคงไม่อัพดาบอ่ะเขาคงจะอัพหมัดมั้ง บอกไม่ฟังทำไมดื้ออ่ะเด็กคนนี้ดื้อไปหาไปช่วยคนใหม่ดีมาเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องเลย พี่อายุเท่าไหร่ เท่าไหร่เดียน้องๆ อย่างนั้นเอาตอแหลตอแหลไป พี่อายุสิบเก้า โอเค ผมจีบได้ไหม ฮะผมไม่มีแฟนพอดี เอ้าน้อง สิบสามรอโตก่อน อย่าเพิ่งมีแฟนผมแอดเพื่อนไปแล้วโอเคอะไรวะโดนเด็กสิบสามจีบ จะได้เล่นด้วยกันโอ้โหจะให้กะว่าจะให้เราแบกทุกวันเลยเนี่ย โอ้ไม่นะ พี่ไม่แบกทุกวันนะ เป็นแฟนผมไหมไม่ อะไรเนี่ยอายุสิบสามโอ้โห เดี๋ยวผมเติมเกมให้โอ้ดูดูชุด ดูชุดของเรากับของน้อง เติมให้ตัวเองก่อนไหมก่อนจะเติมให้พี่อ่ะ <laughs> พิมพ์อะไรนะอันนี้ตัวไก่ผมเหรอ เหรอตัวไก่ตัวหลักผมเวลสี่พันฮะโหแสดงว่าเรายังไม่ตันใช่ไหมเนี่ยเวลเราแค่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เองอะน้องผมเป็นแอดมินโอ้ยมาไม้นี้อีกแล้วไหนลองขอขอแอดมินหน่อยขอของแอดมินได้ไหมจะได้ไหมทุกคนถ้าพี่เป็นแฟนกับผมเดี๋ยวผมให้ไม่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 น่าไว้ใจและไม่ไม่ไม่ใช่แน่แน่เอางี้เดี๋ยวผมบอกพี่ให้พี่เขาเป็นแอดมินจริงๆนะ โอ้ยโอ้ยของแท้เลยเนี่ยโอ้ยขี้โม้อ่ะผมมีผลเสือนะพี่มีไหมเฮ้ยเอางี้ถามจริงๆนะ ผลดมจิก็มีฮะดมอะไรนะดมอะไรนะ มีจริงๆนะเออเออเออมีก็มีผลดมจิเนี่ยเออเออมีผลหมัดกรด้วยเออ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 หมัดกรหมัดกรโอเคโอเคหมัดกรก็หมัดกร คิดว่าเราเป็นคนโง่หรือไงวะเนี่ยก็อย่างนี้นะก็เด็กอายุสิบสามอะแต่บางคนเขาก็พิมพ์ถูกแล้วแต่น้องคนนี้อะหนักอาการหนักพี่มีแฟนไหมโสดเดอร์โสดโสดเดอร์โสดผมก็โสดนะ พี่ชอบเด็กไหมเราห่างกันตั้งหกปีเลยนะความจริงนะห่างเยอะมากเลยโกหกน้องมันว่าอายุสิบเก้าพี่เป็นผู้หญิงใช่ไหมใช่ พี่ก็ชอบเด็กนะแค่หกปีเองเฮ้ย เอาไงดีทุกคนน้องน้องน้องตัวดำมาจีบพี่อะแต่ขี้เกียจเลี้ยงเด็กอะไม่อยากเลี้ยงต้อยแล้วพี่ก็ไม่ชอบคนที่ชื่อ อายุโอเคด้วยไม่ถึงคนที่ตั้งชื่อแบบตามกันอะเดี๋ยวถ้าพี่อยากได้อะไรผมให้หมดเลยทำไมการจีบของเด็กอะต้องบอกว่าอยากได้อะไรผมให้หมดเลยเอาความจริงก็คือยังไงก็หาให้ไม่ได้อะเออลองลองลองจริงนะแต่พี่ต้องมาเล่นกับผมทุกวันโหน้องพี่ไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นพาผมเวลด้วยโอ้โหพาผมเวลด้วยหนักหนักมากเลยตัดคลิปแต่ละวันนี่แบบใช้เวลานานมากอะ่ะเพราะว่าพี่ตัดคลิปไม่ค่อยเก่งไงต้องมาพาเด็กเวลอีกอะ่ะโอ้ไม่ถ้าเราเป็นแฟนกันพี่ต้องมาอยู่กับแฟนตลอดสิก็เราไม่ใช่แฟนกันไงผมแฟนพี่นะโอ้คิดตู่อีกแล้วอ้าวอ้าวอะไรพี่ยังไม่ตกลงเป็นแฟนเลยพี่จะไม่พาเวลด้วยแต่ผมชอบพี่อะอะไร อะไรเรารู้จักกันไม่ถึงห้านาทีก็ชอบแล้ว ใจง่ายนะเราอะ อะไรของน้องมัน ตกลงคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ช่วยเด็กหรือว่าเป็นคลิปอะไรกันแน่เนี่ยก็ยังดีนะได้คลิปและคลิปก็คือโดนเด็กสิบสามจีบเย่เย่พรุ่งนี้ได้คลิปแล้วดีมากน้องทำไมจีบคนในเกมมันยากจังอ้าวก็ มันไม่เห็นหน้าไงตกลงจะเวลไหมเดี๋ยวผมก็โต ปะปะเวลเวล ก็บอกใช้หมัดตอนแรกอุ้ยไอ้น้องนี่ หมัดสิหมัด ใช้หมัด เออ เออเออ งั้นพี่ไปก่อนนะน้องคงไม่เวลแล้วไปไหนไปไหนก็ออกห้องสิไปแล้วรับเพื่อนผมก่อนสิเดี๋ยวพี่จะรับนะเอาไว้อีกหกปีพี่จะรับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันตอนเช้าโอเคเจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้าอ้าวมาด้วยนะอย่าสายนะโอ้มีสั่งด้วยผมไม่อยากรอนานโอเค ไปดีกว่า เจอเด็กปยอ อุตส่าห์ว่าจะหาเด็กแบบน่ารักน่ารักพี่คะพี่ขาช่วยหนูอย่างนั้นอย่างนี้ มาเจอเด็กสายหม้ออายุแค่สิบสามเนี่ยนะ ไม่ไหวไม่ไหวอ่ะ เข้าใจไหมไปไหนแล้ว ไม่รู้อ่ะไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ ไปไกลๆจากเด็กแบบเนี้ย อย่าลืมนะ ถ้ามาสายผมงอน งอนเลย เราไม่ใช่แฟนกัน พี่มีคนคุยแล้ว bye bye เด็กน้อย แล้วพี่มาเล่นกับผมทำไมถ้าไม่ชอบ เออเอ้ย ต่อไปนะเจอเด็กแบบนี้นะ จะไม่เล่นด้วยแล้ว โอเคค่ะทุกคนเป็นเรื่องบังเอิญมากเลย วันนี้จะมาทำคลิปสุ่มผลให้กับเด็กที่เวลน้อยๆซะหน่อยแต่ตังค์ไม่พอ เออเราอุตส่าห์โอ้วันนี้ว่างใจดีจะมาพาเด็กเวล แต่ดูเด็กคนนี้สิ หน้าหม้อชะมัด โอเคค่ะ ถ้าชอบก็ฝากน้องๆกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ผู้หญิงหลายใจไปไหนก็ไปเถอะกูไปก็ได้